วันนี้ลุงโค้ชขอแชร์ครับ
ครับ
จะเอาห้าท่า
ครับผม
สำหรับสุภาพสตรีนะ
ครับ
ถ้าเล่นห้าท่านี้ทุกวัน
เป็นไงครับ
ไม่มีคำว่านมย้อย
โอ้โห
นมยาน นมห้อย
ปักปักเลยนะ
ดู
มันจะมาถึงเอวมันจะมาถึงสะดือคำนี้จะหมดไป
ครับ
ใช่
ถ้าทำห้าท่านี้ทุกวัน เราจะไม่ใช้มือดันขึ้นครับ เราจะบีบอก
ครับ
บีบอกค่อยๆบีบอกขึ้นครับครูเคน เอานิ้วก้อยชนกัน ลงช้าๆครับ ศอกแตะพื้นแล้วขึ้นเลย
อุ้ย
นั่นแหละครับ สอง สาม
สาม
สิบทีมา
สี่
สี่
ห้า
ห้า เน้นบีบอกครับ
หก
เราจะไม่ใช้มือดันขึ้นครับ
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เก้าทำไมโค้ชแอมทำหน้าอย่างนั้นนะ
เก้า เอ็ด
สิบโลเองนะ
สิบ
สิบ
โอเค
โอเค ทีนี้ เอาฝ่ามือเข้าหากันนะครับ เรียกว่า fly ครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้เป็นอกล่าง อันนี้จะเป็นอกในกลางโอเคครับป้าย
ฮึบ
ขึ้นไปเอาดัมเบลชนกัน ลงมาเอาศอกออกด้านข้างครับแตะพื้นแล้วขึ้นเลย
สองหนึ่ง
หนึ่งเอาสอง
ฐานะสาม
สาม
สี่
สี่ แอมไม่ใช้แขนครับ ห้าเยี่ยมมาก
ห้า
เน้นบีบอกหก
หก
ศอกลงไปแตะพื้นเลย เจ็ดดีครับ
เจ็ด แปด
แปดแนะนำให้ใช้ขวดน้ำก่อนนะครับแล้วก็ดัมเบล้
เกา
สามโลกำลังดีนะสำหรับสุภาพสตรีครับหรือว่าห้าโลได้ก็ดี
สิบ โอ้ย
ต่อไปครับเพรสครับ เอานิ้วโป้งไปชนกันครับ ไม่ว่าจะเล่นท่าไหนก็ตามครับเกร็งท้องครับ แล้วก็เราจะไม่ใช้แขนดันขึ้นไปนะครับเราจะบีบหน้าอกขึ้นไปครับโอเคครับไป
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
เน้นบีบหน้าอกครับ
สาม
สาม เน้นบีบหน้าอกครับ สี
สี่
เยี่ยมมาก
ห้า
ห้าโอ้ครูเคน อกเต่งตึงมาก
หก เจ็ด
เจ็ด ค่อยๆลง แปด
แปด
ค่อยๆลง เก้าค่อยๆลง
เก้า
สิบ
สิบ
ตอนนี้เราผ่านไปแล้วสามท่าครับ และท่าที่สี่นะครับ เอาขวดน้ำหรือดัมเบลมาชนกันที่หน้าอกครับ ก่อนที่จะดัน ก่อนที่จะดันดัมเบลขึ้นไปครับให้บีบอกก่อนนะครับ บีบอกก่อนแล้วก็ดันขึ้นมาอย่างนี้ครับโอเคไป ไป
หนึ่ง
ลงช้าๆครับครูเคน
สอง
ลงไปแตะหน้าอกเลยครับนั่นแหละ
สาม
ครับผม บีบอกขึ้นดีมาก
สี่
บีบอกขึ้น
ห้า
ห้า บีบอกขึ้น
หก
เยี่ยม
เจ็ด
ดี
แปด
สองที
เก้า สิบโอ้โห
โอเค ครูเคน ถ้าต่อไปใช้ลูกเดียว ถ้าสองลูกเราอาจจะหล่นนะครับอาจจะหล่น ถ้าเกิดว่าดัมเบลสามโลหรือขวดน้ำสามารถเอาประกบกันได้ แต่ถ้าเป็นดัมเบลเนี่ยครูเคนใช้สิบสองโลนะใช้ใช้ลูกเดียวก็พอ โอเคครับ จับอย่างนี้นะครับ มา
จับอย่างนี้ โอเค
โอเค โอเคครับ บีบหน้าอกยื่นดัมเบลขึ้นไปให้สุด แล้วก็วางไว้เหนือศีรษะครับวางไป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 แตะพื้น แขนตรงกว่านี้หน่อยครับครูเคนครับบีบหน้าอกขึ้นมา นานแล้วครับ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
ครูเคนแตะพื้นแล้วขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยนั่นแหละ
สาม
เยี่ยมบีบอก สี
สี่
่ บีบอก
ห้า
ห้า
โหย
บีบอก หก
หกโอ้ย
อย่าลืมบีบอกทั้งขึ้นและลงครับ เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
บีบอก
เก้า
อีกที บีบอก
สิบโอ้ย
เยี่ยมมาก
วู้ โอ้
มันยังไงมันยังไง
ย โอ้ย สุดยอดทุกคน ไม่คิดว่าพอเล่นเสร็จอกมันจะแบบตึงกระชับตั้งแต่ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เล่นเลย มันตึงมาก
คือ ถ้าเราบีบอกได้ดีครับ เราบังคับกล้ามเนื้อหน้าอกทำงานได้เต็มที่
ครับ
เราจะตึงตั้งแต่เซตแรกเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันเบาไปให้เพิ่มเป็นอย่างละสิบห้าครับทุกคน หรืออย่างละยี่สิบก็ได้
ครับ
นะครับนะครับอยู่ที่น้ำหนักที่เราเล่นถ้าน้ำหนักเรามากเราจะเล่นมากไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ถ้าใครที่อยากให้ หน้าอกกระชับก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันกระชับเองนะครับ แล้วก็ แข็งแรงขึ้นไปเองนะครับผมและนี่คือห้าท่า ที่จะกระชับ หน้าอก ผู้หญิงจะเล่นหน้าอกไม่เหมือนผู้ชาย ผู้ชายจะเล่นเพื่อสร้างกล้ามเนื้อหน้าอก ให้มันใหญ่ขึ้นมา
ครับ
อย่างครูเคน นี่ แต่ผู้หญิงก็คือเล่นที่มันหย่อนคล้อยอยู่ ที่มันมีไขมันรอบๆให้มันเต่งตึงให้มันกระชับ
ใช่ เต่งตึงกระชับครับ
นะครับกลับมาเต่งตึงอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้เหมาะสำหรับสุภาพสตรี ถ้าเกิดว่าใช้น้ำหนักไม่มากใช้สามโลสี่โลนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ชาย สิบสองโลเป็นไง
โอ้แค่นี้ก็หนักหน่วงแล้วครับ
ครับอ่อนเล่นสักห้าเซตเอาสมมุติเล่นสักห้าเซตลองคิดดูนะครับ หรือลูกละสิบห้าโล เล่นสัก สี่เซตก็พอแล้วนะครับอย่างละสิบสองนะครับท่าละสิบสองอะไรอย่างนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่คือลุงโค้ชขอแชร์ครับ
ครับ